อ่าโอเคครับ สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone ครับ อยู่กันในเกมสก้ากันนะฮะ วันนี้ก็มา วิเคราะห์ ไอ ดี น้องทางบ้านกันนะครับ ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันครับ แล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมผ่านส่วนของอ่าเพลย์เปอร์สก้านะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับ แล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกด สมัครสมาชิกเมื่อเลยให้หน้าช่องนะครับอีกช่องทางการกด Super Thanks คุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดช่องนี้กันนะครับ ไอ ดี นี้อยู่เซิร์ฟเก้าสามหกนะ ก็ถือว่าเป็นเซิร์ฟใหม่นะครับ อขอดู อันดับห้าสิบเจ็ดนะครับพลัง ห้าแสน เลเวล ห้าสิบเจ็ดแต่ว่าพลัง ห้าแสน นี่ถือว่าน้อยมากนะ นะครับก็เล่นเป็นทีม กราดอนเอนเต้กับ ตัวคิวคอนอาโรล่านะ อันนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวจะต้องหาจุดบกพร่องแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนทีมไปนิดนึงอ่าสิ่งแรกเลยนะครับที่เห็นในดีนี้ก็คือตัวละครเนี่ย ผมว่าใช้ได้นะมีตัวละครที่ดีอยู่นะครับสองตัว นะครับ อ่ะจริงๆแล้วเนี่ยทีมที่แนะนำนะครับที่จะให้เล่นนะ เอาตามที่ผม แนะนำแล้วกันนะครับ อ่ามันควรจะเป็น ทีมนี้มากกว่านะครับเอาลิซาดอนไม่มีเหรอจริงๆควรจะเล่นเป็นลิซาดอนนะ เพราะว่าลิซาดอนไปได้ไกลกว่านะครับ อ่ะขอดูเรื่องทีมก่อนนะครับทีมเนี่ยเอาเอนเต้ออกนะครับ ในส่วนของเนี่ยครับให้เล่นลิซาดอนนะจริงๆลิซาดอนผมว่าเล่นดีกว่านะครับ เพราะว่าลิซาดอนมันจะได้ buff นะครับ มันจะได้ buff จากตัวกราดอนนะฮะแล้วก็ลิซาดอนเนี่ย ลิซาโดเนี่ยเปลี่ยนเป็นลิซาดอนใช่ไหมครับมันใช้ผ่านด่านสำรวจได้ด้วยนะครับแล้วก็เวลามันเล่นเสาท้องฟ้านะครับเลเวลน่าจะหกสิบกว่าๆเนาะมันจะได้สติกเกอร์ master ฟรีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำให้เล่นเป็นลิซาดอนดีกว่านะฮะ ก็เป็นลิซาดอนคิวคอนอาโรล่าแล้วก็กราดอนนี่ถือว่าใช้ได้นะครับแนะนำให้เปลี่ยนทีมนะครับ ในส่วนของ ค่าพลังนะครับผมบอกก่อนเลยว่าพลังค่อนข้างน้อยนะครับน้อยมากๆนะครับเพราะว่า เลเวลห้าสิบเจ็ดเนี่ยมันใกล้จะหกสิบนะฮะมันควรที่จะเลเวล มันควรจะพลังประมาณล้านหนึ่งแต่เนี่ยคือมันไม่ถึงนะครับมันหายไปเยอะมากนะครับอ่ะเล่นเป็น วี ศูนย์ ด้วย วี ศูนย์ เนี่ยไม่ต้องทำอะไรมากครับอย่างแรกเลยนะฮะ วี ศูนย์ เนี่ยนะครับเอาแบบเจ๋งๆเลยนะก็คือ ให้เอาเพชรนะครับมาลงตรงนี่ครับเนี่ยเวลาเนี่ยก็มาบริจาคยูเนียนนี่ครับ เนี่ยผมแนะนำให้เอาเพชรมาลงตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ถ้าเลเวลห้าสิบเจ็ดแล้วพลังยังไม่ถึงล้านเนี่ย ยังไม่เฉียดล้านมันต้องประมาณ แปดเก้า แสนนะฮะมันหายไปประมาณ สามสี่ แสนนะครับให้เอามาลงตรงนี้ก่อนนะครับมาลงที่ Union นะครับโดยที่เราใช้เพชรนี่แหละนะครับเพชรช่วงแรกเลยนะครับให้เอาเพชรมาลงกับ Union ก่อนเพื่อดันพลังนะครับ เนี่ยเพราะว่าตรงเนี้ยไม่มีการอัปเกรดเห็นไหมครับนะเห็นปะ ผมจะบอกว่า Union เนี่ยนะครับปลดล็อกนะฮะ ตั้งแต่นะครับเลเวลสามสิบนะครับสามสิบนะจำให้ดีนะอันนี้เล่นมาจะหกสิบแล้วนะครับแต่อัพ Union ได้แค่ สิบเลเวลสิบเก้าเลเวลคือโคตรน้อยเลยนะครับจริงๆแล้วเลเวลหกสิบเนี่ยมันจะต้องวิ่งไปถึงประมาณตรงนี้ละ หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วคราวนี้เนี่ยแนะนำนะครับถ้าอยากจะให้ ขึ้นไวๆนะอยากจะให้ตามทันเนี่ยระยะเวลาแค่สัปดาห์เดียวเนี่ยให้อัพตรงนี้เลเวลเยอะๆนะครับอัดตรงนี้เยอะๆเลยที่เป็น เอส พี สองอันเนี้ย อันไหนก็ได้นะครับ ได้หมดนะฮะอันนี้จะได้เยอะกว่านะครับ ให้เอาแต้ม Union ครับอัพตรงนี้ต่อโดยใช้ในการเพชรเนี่ยแหละในการซื้อมงกุฎนะครับมามาทำการอัปเกรดนะอย่าเพิ่งเอาเพชรไปทำอะไรนะครับถ้าเกิดคุณอยากจะอัปเกรดค่าพลังจาก ห้าแสน ขึ้นมาประมาณ แปดเก้า แสน โดยที่เฉียดเฉียดล้านเนี่ยให้มาลงตรงนี้ให้หมดนะครับ ถ้าไม่มาลงตรงนี้ก็ไม่มีทางขึ้นหนึ่งล้านแน่ๆนะครับ โอเคเนาะ อ่ะเข้ามาที่ Union แล้วเนี่ยมันก็จะมีอะไรให้อัปเกรดด้วยตรงนี้ก็สามารถอัปเกรดได้นะครับเพิ่มค่าพลังได้เช่นกัน แล้วก็พวกค่ายพิกเซลตรงนี้ก็อัปเกรดได้นะครับค่ายพิกเซลเนี่ยนะครับแนะนำให้ รีธาตุให้ติดนะครับเป็นธาตุที่เราเล่นอย่างเราเล่นธาตุไฟใช่ไหมเราก็รีธาตุไฟเวลาเราใส่พิกเซลเนี่ยมันจะได้ค่าพลังแต่ถ้าเรารีไม่ติดธาตุไฟเราใส่พิกเซลจะไม่ได้ค่าพลังเราจะได้แค่ค่าปลดล็อกช่อง Union เท่านั้นช่องรูปปั้นเท่านั้นนะครับตรงนี้เนาะ อ่ะโอเคตรง Union ผ่านไปนะครับอันนี้คือจุดลัดจริงๆเลยนะ อ่ะเรามาดูเรื่องการอัพพลังกันนะครับสำหรับ Alola Q-Con เนี่ยนะครับก็ใส่อาวุธเป็นสร้อยหยดน้ำบวกห้าใช้ได้ครับ กล่องข้างในเนี่ยนะครับใส่กล่องอะไรก็ได้นะครับให้มันได้บวกห้าแล้วกันนะครับ ก็ถือโอเคตรงนี้ ในส่วนของ อ่ะสายฟ้านี่คือไม่มี ไม่มีการล้างเพิ่มเติมนะครับสายฟ้าเนี่ยถ้าอยากจะให้ Alola Q-Con พลังเยอะหน่อยก็ล้าง ให้ติดเยอะๆหน่อยแล้วก็ยัดใบแม็กซะแต่ว่าใบแม็กเนี่ยผมแนะนำให้ลงในส่วนของ speed ไปก่อนนะครับ ในส่วนของนิสัยเป็น นิสัยขี้ขลาดนะ เปิด buff นะครับ ช่วยเหลือเพื่อนเปิดน้ำคงน้ำแข็งเปิดพายุหิมะก่อนนะครับคุณสมบัติเนี่ยนะครับแนะนำให้เป็น speed up นะไปเปลี่ยนนะครับเป็น speed up กรอบสีม่วงนะ อันนี้ก็ อ่ะเลเวลห้าสิบเจ็ดแต่ว่าหัวใจห้าสิบหกนะไปอัพเพิ่มนะครับ skill ตรงนี้โอเคอ่ะ สิ่งหนึ่งเลยที่ขาดหายไปค่อนข้างเยอะครับก็คือ ดิส skill นะครับเลเวลจะหกสิบแล้วแต่ดิส skill ไม่มีเลยนะครับเพิ่งสัปดาห์ที่แล้วเพิ่งจะมีกิจดิส skill เองนะครับก็อาจจะไม่เล่นไว้นะครับแนะนำให้ใส่ดิส skill ก่อนนะครับดิส skill เนี่ยเพิ่มพลังรวมๆแสนหนึ่งเลยนะอืมค่อนข้างเยอะนะครับอืม นอกจากลองจาก Union เนี่ยก็จะมีดิส skill เนี่ยที่ให้พลังเยอะมากแล้วก็คุณสมบัติตรงนี้ อ่ะ ดิส skill นะครับก็ใส่นะครับวิธีใส่เนี่ยก็ใส่เลเวลหนึ่ง สอง สามให้เต็มไปก่อนแปดช่องหลังจากนั้นค่อยใส่เลเวลสี่นะอืม ช่วงต้นเกมอ่ะไม่ต้องอะไรมากครับใส่อะไรก็ได้นะครับให้มันครบแปดช่องก่อนให้มันมีประสิทธิภาพค่าพลังบางอย่างเพิ่มเติมขึ้นมานะครับแล้วก็ในส่วนของเครื่องประดับนะครับก็ใส่ประดับเป็นสีม่วงก่อนนะครับสีทองไม่ต้องไปใส่ฮะเพราะว่าเลเวลมันน้อยสีทองมันใส่ไม่ได้อยู่แล้วให้ใส่เป็นประดับสีม่วงนะครับที่มันตรงสายนะอย่างเช่นอาราล่าคิวคอนก็เป็นตีสายเวทใช่ไหมครับก็ต้องหาประมาณพวก Special Attack Special Def หน่อยรองเท้าเนี่ยให้เป็น speed ล้วนๆอย่าให้มี stat อื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับตรงนี้แล้วก็ตีบวกได้เลยต่อให้เราตีบวกไปเยอะเราก็ไม่ต้องเสียดายครับเดี๋ยวเราเอาไปย่อยทำอาวุธที่ดีกว่าก็ได้หรือนะครับถ้ามีหนังสือกราดอนมากพอเดี๋ยวสิ้นเดือนมันจะมี เซต Supreme มานะครับเป็นประดับ Supreme ก็ซื้อมาใส่ได้ตีบวกก็เยอะเลยนะครับเพราะว่าเขามี อ่าอะไรนะมันไม่ได้มีร่าง Mega หรือ Master หรอกว่าให้ตีบวกเยอะเพื่อได้ค่าพลังตัวนี้จะได้ค่าพลังค่อนข้างเยอะเหมือนกัน นะครับตรงนี้ อ่ะกราดอนนะครับกราดอนใส่เขี้ยว speed อ่ะกราดอนนะครับเขี้ยว speed ได้ครับแต่ว่าให้เปลี่ยนเป็นกล่องสีฟ้านะกราดอนจะเป็นสายแท้งนะครับให้ยืนเป็นกล่องสีฟ้ารับ damage หน่อยแล้วก็ อ่านี่ใส่ยึดติดได้ครับสายฟ้าโอเค สายฟ้าก็ยัด speed ครับแต่ล้างเพิ่มนะคุณสมบัติก็โอเค skill ลับเหมือนกันนะไปใส่นะไปใส่พวกดิส skill ให้เต็มนะครับ ตรงนี้ อุปกรณ์นะครับก็ใส่เป็นเซตสีม่วงนะ อันนี้ตีบวกยี่สิบห้าได้เลยนะครับ max max เพราะว่าเขา มีร่าง master ด้วยนะครับประเด็นคือ สิ่งหนึ่งก็คือเนี่ยต้องเปลี่ยนร่าง Mega ก่อนนะครับโดยหาหิน Omega Ruby นะครับหิน Omega Ruby นะครับหาได้จากการที่ รอกิจกรรมสุ่มกาชานะ เวลามันมีกาชาสุ่มกราดอนเนี่ยมันจะมีมาขายที่ร้านค้าแต่ว่าอยู่เนี้ยมันจะมีอยู่ในกิจกรรมปฏิหารแล้วนะฮะก็ต้องรอกิจกรรมก่อนไปดูที่เพจ Poke Saga ก็ได้นะครับว่าในเดือนนี้เมษายนมีสุ่มกราดอนหรือเปล่าถ้ามีก็จะมีหิน Omega Ruby มาก็ให้เราเตรียมเพชรไว้ประมาณ เจ็ดพันสองร้อย นะฮะต้องเปลี่ยนนะครับถ้าไม่เปลี่ยนร่างเนี่ยคือกากมากร่างนี้ไม่เก่งเลยนะครับตรงนี้นะ อ่ะส่วนลิซาดอนครับให้ดันลิซาดอนขึ้นมานะครับเป็นตัวหลักเชื่อผมนะครับในบรรดาโปเกมอน ทั้งหมดนะฮะผมว่าลิซาดอนมีประโยชน์ที่สุดนะอันนี้ผมการันตีได้เลยสามารถไปดูคลิปที่ผมเล่นได้นะครับเซิร์ฟเก้าสองสี่นะครับที่เป็นสายฟรี วี พี ศูนย์เหมือนกันนะครับแต่ว่าผมไม่ใช้เทพด้วยแต่ผมใช้ลิซาดอนเป็นตัวตึงนะครับก็ กับคิวคอนอร่าเป็นตัวตึงสองตัวนะหรือจะหาเวลโอก็ได้นะครับที่มันเป็น ตัววานใหญ่ๆเนาะอันนี้ก็เล่นได้ดีเหมือนกันนะครับแต่แนะนำให้ใช้เป็นลิซาดอนดีกว่าเพราะว่า ลิซาดอนเนี่ยมันสามารถไปเล่นด่านสำรวจได้นะครับนี่ เนี่ยด่านเนี้ยพวกนี้ครับเอาไปเล่นได้นะครับมันต้องใช้ลิซาดอนนะฮะตรงนี้แล้วเขามีร่าง master ด้วยฟรี นะครับตรงนี้เนาะ ต่อมานะครับเราไปดูกันในส่วนของการอัปเกรดกันบ้าง อ่ะอันนี้คือโอ้โหอันนี้ดับมากเลยนะครับผมจะบอกว่า ผมจะบอกว่าเลเวล ไม่ใช่เลเวลดิ ผมจะบอกว่าเลเวลจะหกสิบเนี่ยมันควรจะปลดถึงประมาณ สี่ถึงห้า ยิมนะครับ สี่ถึงห้า ยิม ผมบอกเลยว่า ก่อนที่จะเลเวลหนึ่งล้านเนี่ยจะต้อง สี่ถึงห้า ยิม แต่นี่คือยิมที่สองเองนะฮะ คือ อ่ามันปลดยิมน้อยมากครับ พอเวลาเราปลดยิมน้อยเนี่ยอ่ามันก็ไม่ได้มีการอัปเกรดในส่วนของยิมถูกไหมครับ ในการใส่ core skill ยิมก็ได้ใส่ได้น้อยนะครับ กว่าจะถึงเลเวลห้าสิบเพื่อที่ทำการล้างได้ก็ค่อนข้างนานนานและยากลากลำบากมากๆ จริงๆผมมี trick วิธีการเล่นแล้วนะครับว่า ทำยังไงนะครับให้ได้ เลเวลของยิมปลดล็อกยิมเยอะๆ อย่างผมมาเข้ามาวันแรกผมปลดเป็น สี่ห้า ยิมนะฮะทำยังไงไปดูคลิปได้เลยนะครับ เป็นคลิปเกี่ยวกับการอัพ skill ยิมแบบรวดเร็วนะฮะก็ไปดูได้ อันนี้มีผลอย่างมากนะครับ เพราะว่า ผมจะบอกว่าเอาง่ายๆเลยเลเวลเจ็ดสิบอะครับ คุณจะต้องปลดทั้งหมดแปดยิมแล้วอะอืมอันนี้คุณมีเวลาประมาณสิบเลเวลนะฮะในการปลดทั้งหมดอีก ห้าหก ยิมน่ะ ก็ค่อนข้างยากลำบากเหมือนกันนะครับไปดูวิธีการเล่นของผมได้นะครับตรงนี้ แล้วก็เวลาเลเวลห้าสิบอะครับอัพเลเวลห้าสิบเนี่ยให้เอาแค่ห้าสิบก็พอนะครับ เพื่อที่ทำการล้าง skill ยิมเท่านั้น การล้าง skill ยิมเนี่ยเป็นการเพิ่มพลังค่อนข้างเยอะนะ เยอะกว่าการอัพเลเวลของ skill ยิมด้วยซ้ำนะฮะ แล้วก็เส้นทางเทรนเนอร์ตรงนี้ครับ โอ้โห ไม่มีการอัปเกรดนะอ่ะโอเคอ่าเบื้องต้นนะครับ คุณจะต้องทำการอัปเกรดด้วยเห็นไหมคุณไม่อัปเกรดเลยเนี่ย คุณต้องทำแบบนี้นะครับ อย่างเงี้ยคุณต้องทำการรีอัปเกรดด้วยเห็นเปล่า ก็คือการล้างอ่ะเออเนี่ย เนี่ยล้างหน่อยครับ ทำการล้าง skill หน่อยนะครับ จะล้างทีละสิบทีละหนึ่งก็ได้แล้วแต่เราครับล้างไป เนี่ยล้างกันไป ให้มันดูแบบว่า เข้าใกล้ค่าพลังดีๆหน่อยนะครับ เนี่ยล้างไปเลยเห็นปะพอมันเป็นสีม่วงมันก็จะล้างได้ค่าพลังเยอะขึ้นถูกไหมครับ อย่างเงี้ยล้างไปเลยห้าร้อยกว่าป่ะดูดิ เนี่ยผมล้างให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ที่เหลือไปจัดการเองนะ ถือแต้มมันมีเยอะมากอะแต่ว่าไม่ล้างไม่ล้างเลยก็ ไม่ได้ค่าพลังเนาะตรงนี้เก้าร้อยกว่าป่ะล้างไปดิ เนี่ยพลังขึ้นมาจะสองหมื่นแล้วผมล้างเล่นๆนะฮะ โอเคเนาะไปล้างด้วยนะครับอัปเกรดแล้วก็ล้างแล้วก็ ทำให้เป็นสีทองให้ได้เอาง่ายๆเลยนะครับแล้วก็อัพไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยมันเปิดได้ก็เปิดนะครับเนี่ยไม่เปิดช่องเลยนะ คุณต้องเปิดช่องด้วยนะครับ ถ้านี้มันมีเยอะใช่ไหมครับเราก็ทำการเนี่ยผสมเห็นปะ ประมาณ กี่อันก็ได้ครับเดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวผมจะทำการล้างได้สิบสองนะ ผสม เนี่ยป่ะสิบสองแล้วก็คุณก็เปิดช่องต่อเนี่ยป่ะเพียงแค่คุณเปิดช่องครับ อันนี้คือการอัพง่ายๆเลยนะ นี่คือการอัพง่ายๆเลย เนี่ยอัพง่ายๆป่ะดูค่าพลังขึ้นมา สองหมื่น แล้วนี่ผมอัพให้เล่นๆนะครับแค่ สองหมื่น เองนะครับ เนาะต้องมาอัพด้วยแล้วก็เนี่ยครับ อ่า ดาวปรารถนาตัวนี้ครับต้องลงเล่นนะครับ ถ้าถ้าไม่ลงเล่นด่านสำรวจคุณจะไม่มีเงินโบราณทองโบราณมาทำการเปิดช่องนะ อันนี้คือ แค่คุณเอาลิซาดอนมาใส่ไอ้กราดอนมาใส่มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ถ้าคุณไม่เปิดช่องดาวปรารถนาเนาะเนี่ยคุณไม่มีของเลยนะครับ ต้องเล่นด่านสำรวจมานะมาใส่ตรงนี้หายไปเยอะเลย ตรงนี้พลังขึ้นเยอะมากนะ ถ้าเกิดมาใส่อ่ะคือผมจะบอกว่าจุดบกพร่องค่อนข้างเยอะนะฮะ ต้องลองไปปรับหลายจุดมากนะครับที่ผมบอกเนี่ยต้องปรับเลยนะครับ เนาะตรงนี้เรื่องตัวละครก็บอกไปแล้วนะฮะ อ่าอีกจุดหนึ่งนะฮะก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องโปเกเด็กนะฮะโปเกเด็กเนี่ย ต้องมีโปเกมอนมากกว่านี้นะครับเวลาเราปลดเนี่ยผมจะพูดถึงเอาง่ายๆนะครับตัวอย่างง่ายๆ อ่ะสมมติคุณมีบีเดิลเนาะบีเดิลปลด ป้องกันกายภาพ ศูนย์จุดสาม เนาะโคคุน ศูนย์จุดห้า สเปียร์ ศูนย์จุดแปด รวมๆกันแล้วนะครับคุณจะได้รับ status อยู่ที่ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดคุณทำร่างสามได้แล้วคุณคิดดูว่าถ้าเกิดว่าคุณทำโปโปพีเจียนพีจอครบทุกร่างคุณได้ speed เท่าไหร่ทำตัวโดราต้าเป็นลัตต้าได้เท่าไหร่ทำโอเรลิวเป็น โอนิซูโซเมะโอนิซูโซเมะเป็นโอริลิวได้เท่าไหร่เห็นไหมอาโบอาบอกเนี้ยคุณแค่ปลดล็อกนะฮะคุณจะได้ค่า status ค่อนข้างเยอะอันนี้เขาเรียกว่าอัปเกรดแบบ skill อัปเกรดอ่า status แฝงอัปเกรดค่าพลังแฝงอันนี้เป็นการสะสมโปเกเด็กถ้าสะสมเยอะค่าพลังก็จะได้เยอะยิ่งร่าง Mega นะครับได้เป็นได้เยอะมากๆนะครับตรงนี้คราวนี้เนี่ยนะก็จะมีในส่วนของพวก การรับพลังกงพลังกายนะครับ เนี่ยผมจะบอกกันเลยอ่ะเอาง่ายๆนะครับไอ้ที่ผมว่า skill เนี่ยเห็นกล่อง skill ไหมครับหนึ่งร้อยเก้าสิบกล่องให้คุณมาใช้เพชรหมื่นเพชรนะครับ เพื่อที่จะรับอ่ากล่อง skill ไปนะครับคุณก็พอคุณได้กล่อง skill มาคุณก็กดใช้แล้วคุณก็มาอัปเกรด skill ตัวนี้จบเลยนะฮะ หนึ่งร้อยเก้าสิบกล่องอ่ะผมบอกกันเลยว่าสามารถดันได้ถึงยิมสี่ต่อยิมห้าเลยแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบกล่องเองนะฮะผมทำคลิปให้ดูแล้วที่ผมบอกว่าเออมาทำเล่นสัปดาห์แรกนะครับมีเพชรหมื่นหนึ่งนะครับเอามาลงมีมันมีสองอย่างนะคุณจะมาลง skill ยิมจริงๆอ่ะผมจะบอกว่าสมมตินะถ้าคุณมีเนี่ยมี เจ็ดพัน ใช่ไหมครับให้คุณมาลงที่ Union ก่อนเลยนะครับ คุณลง Union เสร็จใช่ปะ เนี่ยลง Union เสร็จปุ๊บ สมมติอ่ะคุณมีหมื่นเพชรคุณลงเลยสมมติวันนี้คุณหาได้หมื่นหนึ่งนะครับคุณก็มาลงตัวนี้หมื่นหนึ่งนะครับเออพอลงหมื่นหนึ่งเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณก็เอามงกุฎไปอัพเมื่อกี้ได้พลังเป็นแสนนะแล้วคุณก็มารับของต่อได้ครับเพราะว่าคุณใช้เพชรไปพันไปหมื่นเพชรใช่ไหมคุณก็มารับกล่อง skill ต่อได้ถูกไหมพอคุณรับกล่อง skill เสร็จปุ๊บคุณก็มากดนะครับกล่อง skill ที่อ่าเขาเรียกนะกล่อง skill ในกระเป๋าคุณก็ได้แต้ม skill มาคุณก็อัปเกรดตรงนี้ต่อได้เลย นะครับแค่นี้เองนะครับคุณจะได้ถึงสองต่อเลยนะครับได้ อ่า แต้มอัพ Union เสร็จปุ๊บคุณได้ดิส skill นะครับ แล้วก็มาอัพ skill ยิมต่อนะครับแค่ skill ยิมกับ Union เนี่ยคุณก็ได้พลังไม่รู้กี่แสนแล้วนะครับเผลอคุณอัพแค่สองอันเนี่ยนะครับพลังขึ้นไปประมาณเจ็ด เจ็ดถึงแปดแสนได้เลยนะครับลองดูได้นะครับตรงนี้อ่ะก็ฝากไว้ก่อนประมาณนี้นะฮะก็ลองไปปรับใช้ดูนะฮะ สำหรับกล่อง skill เนี่ยมันหมดวันนี้ด้วยนะครับ ก็ถ้ามีแค่ เจ็ดพัน ก็ก็กดแค่ หกพัน เก้าสิบ กล่องก็น่าจะได้สักยิมสองยิมก็ยังดีนะครับผมตรงนี้นะอ่ะโอเค แต่ว่า เจ็ดพัน เนี่ยแนะนำให้ใช้ที่ Union แทนนะครับ ก่อนจะจากกันครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ แล้วก็อย่าลืมใช้พลังกายให้หมดนะครับ แล้วก็เล่น quest ให้จบด้วยนะครับ เพื่อจะทำให้เลเวลตัวละครเราสูงเร็วๆนะ ถ้าเลเวลตัวละครเราน้อย ระบบการปลดต่างๆ มันก็จะน้อยด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเรื่องเลเวลค่อนข้างสำคัญทำ quest ให้หมดทุกวันนะครับ ตรงนี้เลย